ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนกันด้วยครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่โจ้อีกแล้วครับผมเป็นประจำทุกวันนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมอย่าลืมครับผมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ช่อง ISSPIN นะครับผมสปินคูณ2หรือว่าเรียกง่ายๆว่าครับของคนรักในการปั่นนั่นเองนะครับ มาครับวันนี้พาเพื่อนครับมาจัด สาวท่ามากับช่วงเวลาบ่ายๆเย็นๆแบบนี้ครับผมยังไงก็ ไปครับวันนี้มาทุน100 บาทเท่านั้นนะก็อย่าดูว่าสาวถ้ำวันนี้จะ ทุน100จะพาเพื่อนบวกเท่าไหร่ครับผมมาครับ ยังไงก็เริ่มกันที่เบ็ดต่ำๆก่อนแล้วกันนะครับผม มาไปครับ ยังไงก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคลิปนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้น้องๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีหรือว่าผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นหรือทำตามเลยนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับไม่มีภาระทางการเงินนะครับแนะนำว่าค่ายเกมที่พี่โจเล่นอยู่นะตอนนี้เวลานี้เลยนะครับ บอกเลยว่าแตกง่ายมากๆนะครับผมและที่สำคัญนะครับยังสามารถร่วมกิจกรรมของค่ายเกมได้นะครับแล้ว มีช่วงเวลา bonus time แจกทุกวันด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะสามารถขอ ที่พี่ๆแอดมินคนสวยได้เลยครับสามารถขอได้ทุกวันนะครับ มา เดี๋ยวนะครับผมแตกง่ายแต่ดอกนี้ครับหน้าเขียวไปครับผมมาเนี่ยฮะ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วครับผมโอเคครับวายมาสวยๆแบบนี้ครับหน้าเขียวๆม่วงๆครับไปครับ99 บาทมีบวกครับ โอ้โหต้องบอกว่าบึ้มบั้มซัมเบ้กันเลยครับหน้าชมพูตามเลยครับดอกนี้ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตฮะเบ็ด1 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ โอ้โหเงินรางวัลระดับ super mega 569 บาทกันเลยนะฮะโอ้โห เอาเรื่องว่ะ เกมนี้ชื่อว่าสาวถ้ำนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นเกมนี้จริงๆนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ อยากแตกง่ายๆแบบนี้ครับมาดิครับผมเชิญมาเลยครับผมรักกันชอบกันครับดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าได้อะไรดีๆไปแน่นอนครับผมและที่สำคัญนะยังได้รับชมความบันเทิง สายปั่นทุกท่านนะครับก็น่าจะได้ความบันเทิงกันทุกคนนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบนะฮะไม่เป็นไรครับผมแนะนำให้ปิดคลิปไปเลยครับ ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะฮะ แต่เกมมันไหลมาดีแบบนี้ครับผมไปครับขึ้นไป3 บาทกันเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากครับไปฮะ เอาละได้อีกเท่าไหร่วะ81 บาทครับผมเงินรางวัลก้อนโต ถือว่ายังไม่สุดเท่าไหร่นะครับก็ไปเลยฮะมาทุน100ฮะต้องบอกว่าแตกค่อนข้างเร็วนะฮะสำหรับสาวถ้ำนะครับ แต่ถ้าบทจะไม่มามันก็ไม่มาเลยจริงๆนะครับ <laughs> มาเนี่ยฮะ ถ้าเพื่อนคนไหนครับผมก็อยากดูเกมไหนครับอยากมีสูตรไหนเทคนิคไหนอะไรดีๆครับก็มาแชร์กันครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะ เข้ามาร่วมคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ กันเข้ามาได้ครับผมก้าวสู่แสน sub ไปด้วยกันนะฮะ รับชมกันแล้วก็อย่าลืมครับผมกดติดตามกันด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเร็วๆนี้ฮะเดี๋ยวจะมีช่องใหม่มาอีกนะครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง BF Spin นะครับผม มาดิฮะ ไปครับแจกเงินรางวัลก้อนโตรัวๆครับ แถวบ้านเรียกว่าแตกนอกนะครับน้องๆมา ขอช็อต500สักรอบหนึ่งนะโอ้โหบอกเลยว่าจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะฮะสาวถ้ำนะครับ100เดียวฮะเล่นได้ให้รีบถอนนะฮะ เล่นได้ให้รีบถอนครับ บอกเลยว่าเล่นเอาตังค์นะครับไม่เล่นเอามันนะครับแล้วดูฮะ scatter 5ตัวมา12หมุนฟรีครับผมไปฮะในครั้งแรกเลยนะฮะ โอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวดูว่า จะปังแค่ไหนนะครับสำหรับสาวถ้ำนะฮะ มาเลยครับ ไปครับขอไหลๆหน่อยนะสาวถ้ำมาหน้าเขียวหน้าม่วงมา เอาหมดครับดอกนี้ครับโอ้โหได้หน้ายักษ์ครับยักษ์กับแม่นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะ โอ้ยรอบนี้ครับมา200มีจ่ายนะฮะโอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ยเงินรางวัลก็โตที่279บาทกันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โหต้องบอกเลยฮะ แตกง่ายจริงๆครับ และที่สำคัญนะครับขอชี้แจงอย่างนี้เลยนะครับบอกเลยว่าพลังของผู้เล่นใหม่ครับแตกง่ายมากๆนะ ทุน100 200นี่บอกเลยว่าแตกกันเป็นพันนะครับเป็นพันเป็นหมื่นนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรวมช็อตแบบแตกหมื่นกันให้ดูนะครับผมยังไงก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผมยังไงก็ ขอให้สุขก็ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมไม่เจ็บไม่จนนะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ มา ลุยไปดิ หน้าทองไม่เข้าแถวแรกครับผม ไม่เป็นไรฮะอย่าดูอีกสองหมุนฟรีครับผมมา เอาละฮะก้อนโตแจกรัวๆครับวันนี้ครับสาวถ้ำ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับยังไม่เล่นไปหาจัดกันได้เลยครับ158 บาทนะฮะดูฮะทุน100ปั้นมา 1,000 แล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับผม บอกเลยว่าแต่ง่ายจริงๆนะฮะ เงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่อะ530 บาทครับกับหมุนฟรีรอบแรกครับผมไป มาดีแบบนี้ครับขอขยับขึ้นเบ็ด10เลยแล้วกันนะครับก็บอกแล้วครับว่าทุนหลักร้อยครับให้เดินหลักบาทครับทุนหลัก10เอ้ยทุนหลักพันให้เดินหลัก10นะครับผมแต่ถ้าทุนหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับชอบ bet ไหนไป bet นั้นครับเกมนี้ครับสาวถ้ำฮะ bet สูงสุดอยู่ที่400นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ มีทุนสักนิดนึงก็ลองดูได้นะครับ และที่สำคัญนะเกมนี้มีให้ซื้อฟีเจอร์เกมด้วยครับแต่ พี่โจยังไงขอ ไปซื้อกันให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ ก็อย่าไปดูนะครับว่า ซื้อฟรีเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ต้องบอกว่าซื้อใน bet 10ก็จะซื้อค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ500นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีทุนก็ลองดูกันได้ครับ มา ก็เป็นการรีวิวให้ดูฮะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมครับผมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันนะครับผมก็ มาช่อง ISSPIN นะครับผม ISSPIN Spin คูณ2หรือว่าขับคนรักในการปั่นนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวดูฮะซื้อฟรีให้ดูครับวันนี้ ก็ดูว่าจะปังแค่ไหนครับ มาดิ800กลับมาครับผมตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ประมาณ300กว่าบาทนะครับก็อย่าดูว่าจะได้คืนหรือเปล่านะฮะกับเงินที่เราจ่ายไปนะครับ500นะ เอาละครับผม บันเทิงเลยครับผมแบบนี้ฮะ เอาละครับผมมีโอกาสได้ฟรีในฟรีครับมีโอกาสได้ลุ้นฟรีในฟรีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูว่าจะจ่ายหรือเปล่านะฮะกับอีก2ช่องครับมายังไง ขออีกตัวหนึ่งครับขออีก1ตัวเท่านั้นนะครับเราจะได้ฟรีในฟรีเกมนะ เอาแล้วครับเรียบร้อยครับผม หมุนฟรีในฟรีอีก10รอบนะฮะมาเดี๋ยวดู ถือว่ายังดีฮะยังให้โอกาสอยู่นะครับ ยังให้โอกาสได้ลุ้นครับดอกนี้ครับคูณ14ไปแล้วดูฮะ ขึ้นมา392บาทกำไรมา84บาทแล้วฮะโอ้โหเอาเรื่องครับ เดี๋ยวดูฮะคูณ16ดอกนี้48นะครับโอ้โหไปครับไปเรื่อยๆฮะ คูณ20มีได้ใช้ไหมไม่ใช้ครับไม่เป็นไรนะฮะ ก็ถือว่าโอเคฮะกำไรอยู่100แล้วฮะ150ถือว่าซื้อฟรีรอบนี้ไม่เกลือนะครับบอกเลย มา สาวถ้ำทุน100บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทุนน้อยทุนน้อยๆนะครับผมก็ บอกเลยครับเริ่มจาก100 200ครับค่อยๆปั้นไปครับ พอปั้นได้แล้วก็ถอน ทุนออกไปก่อนนะครับแล้วก็ เอากำไรไว้เล่นต่อครับมาครับผมซื้อฟรีรอบนี้จ่ายมาที่796บาทนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะกับซื้อฟรีรอบแรกนะฮะ มา เดี๋ยวก็ซื้ออีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมไม่เอาฮะปั่นเองดีกว่าครับมา อยากวัดดวงครับ บอกเลยว่าซื้อฟรีรอบนี้ไม่เกลือนะครับผม มาเดี๋ยวมา สาวถ้ำครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับอยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผม ต้องบอกอย่างนี้นะว่าช่องทางการติดต่อครับมีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผมถามกันมากันมากมายนะฮะต้องบอกว่าช่องทางการติดต่อครับมันมีหลายช่องทางมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Instagram Telegram ครับรวมไปถึงในส่วนของทางด้านของ LINE Official ด้วยนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ มา กดเองไม่เฟี้ยวเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมา หน้าแดงครับหน้าแดงมา เอาเลยฮะคอมโบนี้น่าจะไม่เกลือแล้วครับผมมา โอเคฮะได้มา75นะครับก็มาจะขอซื้อฟรีสักอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะผมอย่าดูว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะฮะ bet 10พอครับจ่าย500พอฮะ ไม่อยากจ่ายเยอะวันนี้ครับผมวันนี้ก็ตั้งใจจะมาซื้อฟรีให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับก็ มา ซื้อฟรีรอบที่2อย่าดูว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะ ไปฮะตอนนี้ combo ยังนิ่งอยู่ครับ combo ยังนิ่งอยู่ฮะ ไม่รู้ว่าจะปล่อยฟรีในฟรีเหมือนรอบแรกหรือเปล่านะถ้าได้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่รอบนี้รู้สึกว่าจะเงียบไปเลยนะฮะ หน้าเขียว คอมโบไม่มาเลยนะครับเพื่อนๆ อ้าว แล้วจบแบบนี้นะจบแบบดื้อๆแบบนี้ครับ8 บาท จ่าย5โอ้ค่าใช้จ่าย500ครับผมจ่าย500จ่ายกูมา8 บาทนะครับต้องบอกว่าเย็ดเข้เย็ดเข้จริงๆ โอ้โหไปครับกดเองดีกว่านะเสีย500ฟรีๆเลยนะครับยังไงก็ <laughs> เนี่ยนะครับผม ก็บางทีมันได้ก็ได้ครับบางทีมันไม่ได้ก็ไม่ได้ครับผม สำหรับการซื้อฟรีนะ ยังไงก็เพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อก็ใช้วิจารณญาณนะฮะพิจารณากันสักนิดหนึ่งนะครับผม แล้วขอชี้แจงสำหรับของช่วงเวลา bonus time ด้วยนะฮะบอกเลยว่าเวลาช่วงเวลา bonus time อาจจะมี ส่วนช่วยในการปั่นนะฮะ ช่วยในการปั่นอยู่ประมาณ 89.98% นะครับแต่ส่วนอีก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะบอกเลยว่าอาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆฮะรวมไปถึงดวงด้วยนะจริงๆนี่ครับบอกแล้วเดิน bet 10ยังไม่รอดเลยฮะโอ้โห พอโดนรูดซื้อฟรีนะครับผมแล้วคราวนี้ก็ โดนรูดเลยนะครับผมสาวถ้ำ ลงมา bet 5ครับมา เฮ้ยน้ำม่วงได้อยู่ครับแล้ว ได้เอ็ดครับผม ตามด้วยแหม่มดอกนี้ไปครับ scatter 3ตัวใหม่นะครับผมมา รอบนี้ต้องมาแล้วนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าฟรีนอกนะครับไม่ได้ฟรีซื้อนะครับ ดูฮะช็อตนี้ ไม่ต้องสืบครับผม เน้นๆครับเน้นๆเน้นๆเน้นๆมาดิ ขออีกหนึ่งตัวครับขออีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับอาจจะลุ้นนานไปหน่อยนะฮะ แต่คาดว่าน่าจะพอได้ลุ้นอยู่ครับดอกนี้ฮะ ดูครับผมแตกนอกแล้วจบฟรีเกมสวยๆหรือเปล่าครับผม เอาแล้วครับผมฟรีนอกมา5ตัวแบบนี้ฮะสวยงามฮะ จัดไปเลยครับผม ยังครับคอมโบนี้ยังไม่จบฮะ ยังไปต่อครับ ต้องขอรับรางวัลก้อนโตก่อนเลยครับ646 บาทครับ มาเลยฮะหลังจากที่โดนลูดไปครับเป็นไงครับเดี๋ยวมาดู12หมุนนะ เดี๋ยวดูว่า12หมุนนี้จะเฮงหรือจะปังแค่ไหนครับผม มาบางทีก็ได้ทำเหมือนได้เยอะครับ12หมุนแต่บางทีไม่ได้อะไรเลยก็มีนะครับผม มาสาวทำจำๆหน่อยครับมาใจหน่อยครับอีก7หมุนเท่านั้นครับ โอเคฮะยังได้คิงไปครับแล้วตามด้วยหน้าเขียวครับดอกนี้สวยงามแล้วโอ้โหวายขึ้นแถว2แบบนี้สวยงามเลยครับ เฮียจะขึ้นแถว2แต่ไม่ได้เลย โอ้เสียดายครับผม มายังไงครับแหม่มมาแหม่มมา ไปต่อครับอีก2หมุนสุดท้ายครับเพื่อนๆ โอ้โหแล้วขึ้นฟรีในฟรีมาแบบนี้โคตรสุดนะฮะ เอาแล้วครับวันนี้ฟรีในฟรีปล่อยโคตรสุดครับผม มา บอกเลยว่าจบฟรีในฟรีรอบนี้เราเลิกกันแล้วนะฮะโอ้โหได้แล้วรีบชิ่งครับผม เล่นได้รีบถอนนะฮะ พี่โจ้ย้ำทุกคลิปนะครับผมว่าเล่นได้ให้รีบถอนนะฮะเล่นเอาตังค์นะครับไม่เล่นเอามันนะฮะ บางทีเล่นเสียเมียก็ด่าด้วยนะครับผม มา เชื่อว่าเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าน่าจะอยากเล่นกันแล้วใช่ไหมครับผมยังไงก็เดี๋ยวมา ไปเลยครับผมมาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วยังไง จบไปครับผมฟรีในฟรีรอบนี้ครับ113 บาทนะโอเคครับไม่เป็นไรครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับก็สาวถ้ำน่าจะพอแค่นี้นะฮะยังไงก็ใครที่ชื่นชอบนะผมรับชมกันแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่อง YouTube ด้วยฮะ ISSPIN นะครับ Spin คูณ2หรือว่าขับของคนรักในการปั่นนั่นเองนะครับแล้วไงก็ก่อนจากกันไปวันนี้ขอฝากค่ายเกมด้วยแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจครับยังไงก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับปักหมุดไว้ให้แล้วนะฮะยังไงคลิปนี้พี่โจ้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ